สอง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวบูฌิตา สังข์ขาวนะคะ เลขที่ 25 วันนี้จะมาทำ Mind Map บทที่ 2 ค่ะ เรื่องการตลาดกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ค่ะ ก็การตลาดกับสิ่งแวดล้อมทางธุรกิจนะคะ อย่างแรกเลยประกอบไปด้วยปัจจัยภายในหรือบริษัทเราเองค่ะ ประกอบไปด้วย 4P นะคะ คือ Product คือผลิตภัณฑ์ Price คือราคาสินค้า Place คือช่องทางการขาย Promotion คือการส่งเสริมการขายค่ะ แล้วก็ยังประกอบไปด้วย TP นะคะ ก็คือ People บุคลากร Process การให้บริการ กับ Physical Evidence ค่ะ การให้บริการ ผิดวะเอาใหม่ค่ะ ต่อไปค่ะเป็นสิ่งแวดล้อมภายนอก มหภาคหรือแมคโครนะคะ คือถ้าเกิดปัญหาอะไรก็จะกระทบไปหมดเลยค่ะ ควบคุมไม่ได้ค่ะ ประกอบไปด้วยประชากรศาสตร์ค่ะ ประชากรนะคะ จะประกอบไปด้วยกลุ่มแรกค่ะ Gen B Gen X Gen Y แล้วก็ Gen M ค่ะ Gen B นี่คือ Baby Boomer ค่ะ ผู้บริโภคจะอยู่ในวัย 40-63 ปี ส่วน Gen X ก็จะอยู่ในวัย 34-39 ปี Gen Y ค่ะ จะอยู่ในอายุ 25-33 ปี ส่วน Gen M ค่ะ จะอยู่ในวัย 18-24 ปี ต่อไปค่ะ จะประกอบไปด้วยเศรษฐกิจ เช่นรายได้ประชาชน ภาวะเงินเฟ้อ การใช้จ่ายที่เปลี่ยนไปค่ะ ต่อไปเป็นการแข่งขัน การแข่งขันแบบทั่วไป แบบยี่ห้อ หรือแบบผลิตภัณฑ์ค่ะ ต่อไปคือ วัฒนธรรมค่ะ หรือสังคม เช่น การเปลี่ยนแปลงทางทัศนคติการรับประทานอาหาร บทบาทของสตรีค่ะ ต่อไปเป็นการเมืองและกฎหมาย เช่น คุ้มครองผลประโยชน์ของสังคมโดยรวม คุ้มครองผู้บริโภค ทางธุรกิจที่ไม่ยุติธรรมค่ะ ต่อไปเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ เช่น สิ่งที่เกิดในธรรมชาติค่ะ ดินน้ำลมไฟ ป่าไม้ สัตว์ป่า แล้วก็ต่อไปคือเทคโนโลยี เช่น รถยนต์ เครื่องบิน ทำลายการรถไฟ เครื่องปรับอากาศ ลดการเจริญเติบโตของพัดลม ต่อไปเป็น Green Marketing คือพวก สินค้าที่เกี่ยวกับสีเขียวของ การลดโลกร้อนนะคะ เช่น การออกแบบที่ไม่ฟุ่มเฟือย ราคาประหยัดพลังงาน ต่อไปก็คือสิ่งแวดล้อมภายนอกอีกอย่างหนึ่งก็คือไมโครแบบจุลภาคค่ะ เช่นประกอบไปด้วยนะคะ การแข่งขัน การแข่งขันแบบทั่วไป แบบ ผลิตภัณฑ์ แบบแบรนด์ค่ะ หรือยี่ห้อ ต่อไปก็ประกอบไปด้วยปัจจัยการผลิต แล้วก็ ลูกค้าตลาด ประกอบไปด้วย อุตสาหกรรม ผู้บริโภค ต่างประเทศ แล้วก็รัฐบาลค่ะ หรือ อย่างเช่นพ่อค้าคนกลาง หรือนายหน้าค่ะ จุลภาคจะเวลาเกิดปัญหาอะไรจะไม่กระเทือนมากเท่ากับมหภาคนะคะ ขอบคุณค่ะ